서울도 도쿄 런던 뉴욕 정신없이 내 맘대로 drive tonight. 상상 끝에 더 먼 세상의 new style 놀랄 거야.
ชื่อนางสาวกัญญาลักษณ์ เหมือนหาญนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ เกิดวันที่สิบวันพฤหัสที่ สิบเก้า กันยา พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ขณะนี้ก็อายุ สิบแปด ปีแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ เรียนสายศิลป์จีนค่ะ โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์เสนีสองค่ะ มารดาชื่อนางสาวพินภัยเงินแก้วค่ะ ส่วนบิดาชื่อนายสุรสิงห์เหมือนหาญค่ะ
ปกติชอบทำอะไรเวลาว่างครับ
ปกติอะคะ ปกติชอบดูหนังฟังเพลงแล้วก็อ่านการ์ตูนก็ส่วนใหญ่ก็จะดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดู
อาหารที่คุณชื่นชอบอะครับ
อาหารที่ชื่นชอบเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้อร่อย กินได้ทุกอย่างค่ะ
อืมอาชีพที่ใฝ่ฝันล่ะครับ
อาชีพที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ อืม
คิดว่าต้องเตรียมตัวเข้าคณะอะไรครับ
อืมก็อยากจะอยากจะเข้าคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ หรือไม่ก็คณะการท่องเที่ยวการโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นสาขาที่สามารถทำให้ทำอาชีพของตัวเองได้โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเข้าคณะที่เราใฝ่ฝันอยากจะเข้าให้ได้ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนไว้ให้ตั้งใจเรียนละค่ะ แล้วก็พยายามเข้ามหาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝันให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
긴장해 자 이제 시작할까. 만만히 볼 나라면 조심해 날 꽉 잡아. 한 번도 본 적 없는 세상을 보여줄게. I'm so fast.